สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ ครับมื้อนี้ช่วงบ่ายๆของวันที่ 23 ครับ มีนาคม 2566 15 FC ทางช่องครับ โทรสัมภาษณ์แนวทางตัวเลขของพี่ส้มครับ ว่าแนวทางตัวเลขครับงวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2566 นะครับแนวทางตัวเลขของพี่ส้มสีได้ตัวใดฝากตอน FC ทางช่องนะครับ FC เข้ามาแล้วครับมักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ FC สิบ่ได้พลาดข่าวสารจากทางช่องครับ เอาครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเฮาไปสัมภาษณ์สดๆกันเลยครับ กับตัวเลขแนวทางพี่ส้มครับงวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2566 ว่าตัวเลขแนวทางของพี่ส้ม สิได้ตัวใดฝากตอน FC ครับ
จ้าสวัสดีค่ะพี่ส้ม
จ้าชบา
จ้ามื้อนี้ค่ะ FC แฟนคลับทางช่องมาติดตามแนวทางเด้อค่ะ
จ้า
ค่ะพี่สมเฮ็ดแล้วไปเนาะค่ะแนวทางงวดนี้
ค่ะ เสร็จแล้ว
ค่ะ
เอาเลยนะ
จ้าพี่
วิ่งบน5กับ9
ค่ะวิ่งบนนะคะ
จ้าเน้น5
วิ่งบนหากับเก้า เน้นหา
จับคู่ จับคู่59เม็ดเดียว
โอ้เม็ดเดียวเลยวะค่ะ
เดียวแล้วก็มีสามตัวสามชุดให้ไปสามชุดค่ะเม็ดเดียวเลยฟันเลย
ค่ะ ค่ะ
งวดนี้059
059ค่ะ
159
159ค่ะ
259
259ค่ะ
จ้ะสามชุดแล้วก็ล่าง หลักสิบล่าง
ค่ะ หลักสิบล่าง
5กับ4
ค่ะ
หลักหน่วยล่าง1กับ8
10 10ล่าง5กับ4
ค่ะ
หน่วยล่าง
1กับ8
หน่วยล่าง1กับ8นะคะ
จับคู่
1กับ8ค่ะ
จับคู่41
41ค่ะ
51
51ค่ะ
48
48ค่ะ
58
58ค่ะ
4ชุดฟันเลยค่ะ
อ๋อสี่ชุด
ค่ะส้มไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เรียบร้อยแล้ว ฟันเลย
สี่ตัวสี่โตนี่ฟันเลยแมันบ่ค่ะบ่ต้องรอดบ่ค่ะพี่สม
งวดนี้มั่นใจมาก จ้ะ จ้ะถ้าใครอยากกลับก็กลับแต่พี่ส้มไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ไม่ได้กลับนะ
อ๋อจ้ะพี่สมซื้อลอตเตอรี่ไว้บ่กลับเลยเนาะ
มั่นใจมากเลยแล้วก็สามตัวมั่นใจใน259
259เนาะ
มั่นใจฟันเลยตัวเดียวก็คือถ้าเข้าก็คือเข้าถ้าหลุดก็คือหลุดนะ
ค่ะ
ฟันเลย
ค่ะ
จ้ะไอ้ส้มไอ้ส้มก็ซื้อชุดนี้แหละซื้อหมดเลยเนี่ย
อ๋อจ้ะงวดที่แล้วพี่สมหมานบ่ค่ะ
จ้ะ มันอยู่ได้10,000 กว่าบาท
อ๋อค่ะ
ได้073
ค่ะ
873แล้วก็ตัดเล่นบนล่างข้างบนข้างล่าง
อ๋อ ค่ะเพราะว่าออกตัวเดียวกันเลยเนาะพี่สมเนาะเว้ย873ถือสามโตตัวค่ะพี่สม
สอง ถูกโตตัว
อ๋อค่ะ
ได้โตได้10,000 กว่าบาทพุ่นน่ะ
จ้ะ เอา
ก็โค้งสุดท้ายก็มี FC เขาโทรมานะเดี๋ยว พี่ส้มขอใส่เบอร์ได้ไหมเผื่อ FC โทรมา
อ๋อได้ได้ได้ค่ะได้
โค้งสุดท้ายเขามึงหมดแล้วก็ได้10 กว่าคนนะ
อ๋อค่ะค่ะโอเคค่ะ
ค่ะค่ะ เดี๋ยวให้เบอร์ไปนะคะ
จ้ะจ้ะ
ให้ FC ด้วย063
063ค่ะ
354
354ค่ะ
8618
8618ค่ะ
ค่ะ
นี่เด้อค่ะ FC ผู้ใดอยากโทรนะคะ สอบถามนะคะเพิ่มเติมโค้งสุดท้ายนะคะเนาะของพี่สมเนาะ เบอร์โทรนะคะพี่สมนะคะเนาะเพราะว่างวดที่แล้วนะก็ถือว่า โศกปานกันหลายเนาะพี่สมเนาะ
นะก็ FC ก็ได้10 กว่าคนเขาก็โอนตังค์ให้ส้มก็ประมาณ 4-5 พันอยู่
อ๋อค่ะได้ค่ากาแฟอยู่เนาะค่ะเนาะค่ากาแฟค่าน้ำชาอยู่เนาะค่ะ
ได้ ค่ะได้จ้ะ
อ๋อค่ะ เอาพิจารณาเบิ่งพี่สมหลักสิบนี่พี่สมมักเป็นตัวใดมากที่สุดคะ หลักสิบล่าง
หลักสิบล่างโอ้โหชอบ51กับ58
อ๋อ
ชอบมาก
พี่สมมักหาหนึ่งกับหาแปด
จ้า
อ๋อค่ะ
จ้า
พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ FC เป็นแนวทางนะคะพี่สมฝากตอนนะคะเนาะ51กับ58นะคะเนาะ
พ่อก็บนที่ชอบว่าที่ห้ามันอยู่หลักสิบนะบน ที่ฝันให้59
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
หามักอยู่หลักสิบเนาะพี่สม
จ้ะจ้ะ
งวดนี้หามาแห้งกว่าเก่าแม่นบ่ค่ะพี่สมแต่หลายคนหลากหลายเซียนเพิ่นกันหนักเก่าเนาะงวดนี้
ก็ไม่รู้ก็ มันมีถ้าไม่0ไม่2ไม่1เนี่ยอยู่หลักร้อยไหมเห็นไหมที่ส้มวางให้หร้อยอ่ะ 021อ่ะ
ค่ะ ค่ะ 021
อาจจะอยู่หลักร้อยเพราะมันชน ไง
อ๋อ 021จ้ะ
ศูนย์มัน ชน น่าจะอยู่หลักร้อยนะถ้ามันไม่ผิดนะถ้ากองสลากเล่นด้วยแล้วก็รวยนะงวดเนี้ย
ค่ะ <laughs> ค่ะนานรุ่นเนาะพี่สมเนาะ
ได้
ค่ะแต่ว่า
พี่ก็เล่นของพี่ นะ
คือมั่นใจให้พี่สมฟันเม็ดเดียวเลยบนหาเก่า
เม็ดเดียวพี่เอาแบบ200คูณ200อ่ะ งวดนี้
อ๋อจัดหนักไปแล้วเนาะค่ะเนาะ
จะหนักหนักไม่ต้องเล่นเยอะเล่นแค่นี้แหละ
ค่ะ ค่ะ
พอได้ลุ้น
ค่ะ เอาพ่อเด้อ
เล่นให้แบบ ค่ะเล่นแบบไม่ให้เราทุกข์ไม่ให้เราลำบาก
จ้า
ค่ะ
เอา
เล่นพอประมาณ
ค่ะ แต่ว่าลอตเตอรี่นี่ในซีคู่ล่างนี่พี่สมจับไว้แล้วนะคะเนาะ
เรียบร้อย
41 51 4 48 58นะคะพี่สมจัดลอตเตอรี่ไว้แล้วเด้อค่ะ FC อ่ะพิจารณาเบิ่งนะคะเป็นแนวทางฝากตอนกันนะคะหรือว่าจังไดนะคะโค้งสุดท้ายเดี๋ยวฉบับติดตามกับพี่สมให้อีกรอบนึงนะคะเนาะย้ำกันเน้นอีกนะคะเนาะ
ค่ะ
จากขอขอบคุณพี่สมเด้อค่ะที่แบ่งปันแนวทางให้
ค่ะ
FC แฟนคลับทางช่องได้มีโชคมีลาภเด้อพี่สมเด้อ
กันทุกคนเฮงๆปังๆวันนี้ค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะพี่สม
จ้า
ค่ะ FC หลังจากที่นะคะรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขนะคะจากนะคะพี่สมทางศรีสะเกษนะคะเนาะอ่ะเพื่อมักเพื่อชอบนะคะพิจารณาเบิ่งนะคะบ่มักปล่อยผ่านนะคะเนาะอันนี้เป็นเบอร์โทรของเพิ่นเด้อค่ะเพื่อผู้ใดอยากนะคะโทรหาเพิ่นส่วนตัวก็ได้นะคะเนาะ แนวทางตัวเลขของเพิ่นนะคะก็ถือว่านะคะงามอยู่นะคะแล้วก็บนเพิ่นค่อนข้างมั่นใจนะคะฟันมาเม็ดเดียวเลยนะคะไปที่หาเก่านะคะเนาะสำหรับเลขล่างนะคะหลัก10ล่าง5กับ4นะคะหลักหน่วยล่างนะคะคือ1กับ8นะคะเพิ่นฟันมาแบบนี้นะคะ FC ต้องพิจารณาเบิ่งนะคะเนาะ เป็นแนวทางนะคะที่มักสุดๆคือหา1กับหา8เด้อค่ะเด้อแคปหน้าจอไว้นะคะเพื่อมาเข้าตกจักตามนะคะบ่มักปล่อยผ่านได้เลยนะคะเนาะเอาค่ะสุดท้ายนี้นะคะขอลา FC แฟนคลับทั้งช่องนะคะไปก่อนนะคะไว้พบเจอกันในคลิปหน้าด้วยค่ะเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานนำนะคะคุณพ่อวิไลให้โชคนะคะฉบะผ้ารวยนะคะภูผาชาแนลนะคะบาภูผารวยนะคะกับทีมงานนำนะคะสุดท้ายนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ